นำเสนอผลการปฏิบัติ แนวทางการดำเนินงาน ในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า ค่ะ
จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป
แดดเท้า
เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
กี่ล้านหยาดเหงื่อที่พ่อหลั่งเพื่อคนไทย กี่แสนนาทีล่วงไป ที่พ่อเหนื่อยยากตรากตรำ
ค่ะ โรงเรียนบ้านนานกเขียน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่ การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขตหนึ่ง ยินดีต้อนรับท่านปรีชาภูศรีฤทธิ์ ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ จากสำนักงานเขตพื้นที่ การประถมศึกษามหาสารคามเขตหนึ่งค่ะ ค่ะ วันนี้โรงเรียนบ้านนานกเขียนนะคะ ได้รับโอกาสดีงาม ที่จะได้นำเสนอแนวทางการดำเนินงาน แนวการจัดการเรียนการสอนในช่วงวิกฤตการเกิดโรคระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ค่ะ การดำเนินงานในช่วงระยะเวลาสถานการณ์โควิด สิบเก้า มีดังนี้ค่ะ ค่ะ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนบ้านนานกเขียน ผู้บริหารคณะครูบุคลากร ได้เข้ารับฟังการประชุมวิดีโอคอนเฟอเรนซ์จาก สพฐ เกี่ยวกับแนวทางการจัดการศึกษาในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยขับเคลื่อนรับฟังนโยบายทั้ง สี่ งาน นั่นก็คือด้านวิชาการ ด้านบุคลากร แผนและงบประมาณ การจัดการบริหารทั่วไป รวมถึงแนวทางการป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะ ค่ะ เมื่อประชุม conference เรียบร้อยแล้ว ได้มีการดำเนินการประชุมคณะครูบุคลากร คณะกรรมการการศึกษา รวมถึงเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลหนองโน เพื่อวางแผนดำเนินงาน การจัดการเรียนการสอนภายในโรงเรียนในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ค่ะ ค่ะ ทางด้านโครงการอาหารนมโรงเรียน โรงเรียนบ้านนานกเขียน ได้ดำเนินการดังนี้ค่ะ มีการรับนมพาสเจอไรส์สัปดาห์ละสองวันจากผู้ประกอบการโคนมค่ะ โดยควบคุมคุณภาพ อุณหภูมิไม่ให้เกิน สี่ องศาเซลเซียส เพื่อรักษาคุณภาพของนมค่ะ ทั้งนี้กระบวนการมอบนมให้กับนักเรียน มีการส่งมอบนมให้กับนักเรียนดำเนินการตามหลักมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดค่ะ โดยที่นักเรียนได้ดื่มนมทุกวัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ค่ะ ด้านโครงการอาหารกลางวัน โรงเรียนบ้านนานกเขียน ดำเนินการเบิกจ่ายเงินครั้งที่หนึ่ง ตามแนวปฏิบัติอย่างเคร่งครัด และมีการดำเนินการแต่งตั้งคุณครูผู้จ่ายเงินอย่างน้อยห้องละสองท่าน ต่อห้องเรียนค่ะ จะมีนักเรียนหรือผู้ปกครองมารับเงินครั้งที่หนึ่ง โดยเซ็นชื่อรับเงินตามกระบวนการค่ะ นอกจากนี้ได้ดำเนินการเบิกจ่ายเงินครั้งที่สอง ตามแนวปฏิบัติอย่างถูกต้องตามระเบียบทุกอย่างค่ะ นักเรียนหรือผู้ปกครองได้มารับเงินครั้งที่สอง โดยเซ็นชื่อกับรับเงินตามกระบวนการค่ะ กระบวนการด้านการจัดการเรียนการสอนค่ะ นโยบายการจัดการเรียนรู้แบบสีออน ออนไซต์ เมื่อสถานการณ์กลับมาเป็นปกติ ทางโรงเรียนจะจัดการเรียนการสอนตามปกติ แต่ต้องเว้นระยะห่างเพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า ค่ะ On air คณะครูทุกท่านอัดคลิปการเรียนการสอนลง YouTube ควบคู่กับ ดี แอล ที วี เพื่อให้นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้หลากหลายช่องทางค่ะ นอกจากนี้การจัดการเรียนแบบออนไลน์ โดยให้คุณครูจัดการเรียนการสอนผ่านช่องทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ซึ่งสามารถถ่ายทอดและอธิบายเนื้อหาความรู้ให้ผู้เรียนเข้าใจพร้อมกันได้ค่ะ On Hand คุณครูทุกท่านจัดทำแบบฝึกหัดและสื่อการเรียนรู้ส่งที่ลิ้นชักแห่งการเรียนรู้ ณ ศาลาประชาชมประชาคมของหมู่บ้านนานกเขียนค่ะ นโยบายที่ดำเนินการไปทั้งหมดได้ครอบคลุมทั้งสี่ด้านค่ะ